งงเลย
โอ้วันนี้แบบเป็นงานที่แบบสนุกอีกครั้งในชีวิตนักดนตรีแล้วก็วงดนตรีบอดี้สแลมเลยคือแบบ มันเปิดโลกมากเลยฮะการที่เราได้มาแจมกับศิลปินที่เราคาดไม่ถึงฮะไม่ว่าผมเองก็ได้ร้องเพลงกับน้องอิงที่แบบครั้งแรก ติดตามผลงานน้องแบบ แล้วก็ชื่นชมมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วแบบ พอทีมงานบอกว่าเราจะได้ร้องเพลงกับน้องอิงด้วยนะแบบ ตื่นเต้นใครสังเกตดูว่าผมสั่นบนเวทีด้วย คือร้องเพลงมาเป็นแบบเป็นพันเวทีแต่แบบก็พอเราได้ทำอะไรใหม่ๆ กับคนที่เราชื่นชอบ คนที่เราปลื้มอะไรเงี้ย มันก็จะแบบสั่นแล้วก็ตื่นเต้นอยู่เสมอฮะ
มิติใหม่ นอกจากน้องอิงแล้วน้องเนยด้วย น้องเนยมิติใหม่
โอ้น้องเนยน้องเนยนี่ต้องขอบคุณ Galaxy AI เลยฮะแบบช่วยคิด ช่วยคิดคือแบบสมองเล็กๆ ผมเนี่ยอันแก่ชราเนี่ย <laughs> มันไม่สามารถคิดอะไรแบบนี้ได้แล้วเราก็ถามเขาเขาก็แบบ พูดมาหลาย ๆ ชื่อ พูดมาหลาย ๆ คนอะไรเงี้ยจนแบบ น้องเนย แล้วก็ แล้วก็เคยผ่านตาว่าน้องเนยก็แบบ เป็นแบบเหมือนเซเลบท่านหนึ่งตอนนี้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบ เออ ก็ปิ๊งมาเลยเอ้ยถ้าเพลงคิดฮอดถ้า
เออมันมาแบบ
เสียงเอ๊ะแล้วเสียงน้องเนยเป็นยังไงเราก็แบบขอ AI ดูว่าเสียง เขามีผลงานเพลงไหมเออแล้วเขามีผลงานเพลง ฟังเสียงเขาก็แบบเฮ้ย มันน่าสนุกน่าสนุกก็เลยแบบอ่ะ ทีมงานก็เลยจัดให้ได้
พอมา collab กันแล้วเป็นไงบ้างคะฟีดกัน
ก็ตอนร้องเพลงสนุกดีแต่ตอนพูดเข้าเพลงอ่ะเราจะรู้สึกว่าด้วยความที่เราพูดไม่เก่งอยู่แล้วอ่ะแล้วเราต้องพูดอยู่คนเดียวอ่ะ
เออ
แล้วก็เขาก็พูดโต้ตอบอะไรเราไม่ได้เลย นอกจากแบบมองตาแล้วตาเขาแข็งมากอ่ะ
น้องมีแต่
เออแบบตาแข็ง พยายามให้เขาแบบ
entertain กับเรา
เออพยายามให้เขาแบบกระพริบตาหรือมีแสดงความรู้สึกเขาก็แบบ
ได้แต่มือ
ไม่ยอมเปิดเผยความในของตัวเองออกมา
แต่เขากระโดดกับพี่ตูนอยู่นะ
อันนี้ขอบคุณมากจริงๆขอบคุณมาก
แต่พอ perform บนเวทีเมื่อกี้เป็นไงบ้างพี่
สนุกมากครับสนุกมากครับสนุกมากครับ ก็เลยคิดว่าแบบดีมากเลยที่ได้ไอเดียใหม่ๆแบบนี้มันช่วยทำให้เราได้แบบ refresh ตัวเองอ่ะทำให้เราสนุกขึ้นแล้วก็แบบ มีรอยยิ้มอ่ะมีรอยยิ้มวันนี้สนุกมากจริงนี่ก็
สนใจไหมคะ เดี๋ยวเรามีคอนเสิร์ต ดิว
ไม่รู้จะแบบ คิวเขาได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันคิวเขาน่าจะแน่นมาก
ดิวรับกันไหมคะพี่
<laughs> เดี๋ยวเรา
เปิดดิวรับกับว่า
เฮ้ยเดี๋ยวพี่จะมีคอนเสิร์ต
เมื่อกี้ก็แอบกระซิบผ่านสายตาเขาไปแล้ว บอกวันที่ไปแล้วว่าคอนเสิร์ต B-side ของเราจะมีตอนไหนอะไรเงี้ยก็
แต่คุยกันรู้เรื่องใช่ไหมครับพี่ตูน
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ได้มีการสื่อสารอะไรกันไหมคะ
ก็น้องเนยเขา
เขาก็ไม่ได้แสดงอะไรกลับมาว่าเขารู้เรื่องนะ
อ่า
พยักหน้าไหมคะ
body language ท่าทางยังไง
มีสิทธิ์นะ
เขาก็แบบ
แต่เราต้องแปลให้ออกนะครับพี่ตูน
มันมีไหมมันมีแบบ dictionary ของน้องเนยไหมว่าแบบท่านี้คือแบบอะไรเงี้ย
ลองดิวดูค่ะเผื่อว่าแบบเพราะว่าเปิดตัว guest มาเป็นแบบทั้งอิงทั้ง4EVE น้องเนยอีกโอ้โห
ก็
จะน่ารักทั้งคอนเสิร์ตแล้ว
คนคงอยากจะดูแต่คน guest ฮะคงไม่อยากดูวงหลักแล้ว
แต่ทำไมเลือกเกสสองวงนี้มาก่อนแบบพี่ตูนในการเปิด
ก็อย่างที่เราบอกเราปลื้มน้องอิงนะเราไม่เคยร่วมงานกันเลยแล้วก็อยากจะได้นักร้องผู้หญิงที่มาสร้างสีสันให้กับคอนเสิร์ตใหญ่ของ Body Slam อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย ก็คิดแบบง้างมาหลายทีแล้วคิดมาหลายครั้งแล้วก็จนครั้งนี้ลงตัวก็เลยขอบคุณน้องอิงมากเลยที่ตบปากรับคำแล้วก็ยอมที่จะมาอยู่ในคอนเสิร์ต Body Slam
เปิดตัวเก๊กก็คือแบบว่าเป็นสายน่ารัก
ใช่คือเราอยาก ปีนี้มันเป็นปีที่23ของวงแล้ว ปี23แล้วเราทำกันมาแบบคอนเสิร์ตใหญ่กันมาเยอะมากแล้วแล้วก็เรารู้สึกว่า อยากทำอะไรที่ ตัวเราเองก็แบบคิดแล้วก็ตื่นเต้นอ่ะ ไม่ได้อยากให้มันคิดแล้วก็โอเคอะไรเงี้ยถ้าแค่โอเคมัน เราก็ทำได้มาตลอดประมาณนึงอยู่แล้วเราคิดว่าแบบ เราต้องตื่นเต้นก่อนอ่ะแล้วคนดูถึงจะอยากตื่นเต้นตามอะไรเงี้ยก็เลยเป็นที่มาของน้องอิงแล้วก็น้องๆ 4EVE ครับ
มีเกสพิเศษ
ไม่บอกครับมันจะมีตัวละครลับอีกหรือเปล่ายังไม่แน่ใจครับครับ
แต่ว่าจะมีเปิดไหมเนี่ย
ระดับโลก
ผมว่าผมเก็บไว้แค่นี้ก่อนดีกว่ามั้งแค่นี้ก็ ครับ
มองแล้วแบบว่า
แค่นี้ก็น่าจะสนุกมากแล้วครับครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กรุ่น วัยรุ่นหมดเลยนะพี่ตูน หรือว่า ต่อไปจะ
รอดูรอดู รอดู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 
มีแบบว่าพอแบบมีคนที่แบบ secret
ตัว Secret เหรอ
มี secret กว่านี้
ตัว Secret มันหายากไงเดี๋ยวต้องตามมาก่อน
อ๋อเราจะ
<laughs> ลาเลย
ต้องสุ่ม
ต้องสุ่มเอา
แต่ก็มีคิดอยู่ใช่ไหมตูนว่าจะต้องมีเพิ่ม
คิดอยู่คิดอยู่ฮะคิดอยู่ฮะคิดอยู่ฮะไหนๆแบบเราได้เล่นกับออร์เคสตราวงใหญ่ด้วย เราอยากให้มันแบบ เต็มที่ที่สุดครับ
อย่างนี้อย่างเพลงมันต้องทำใหม่อะไรยังใหม่
ใช่ฮะใช่ฮะ เพลงทุกเพลงที่จะมี part ออร์เคสตราเข้ามาเนี่ยเราจะ arrange ใหม่หมดเลย เราเคยมีคอนเสิร์ตกับออร์เคสตราอยู่แล้ว เราจะทำใหม่หมด ทุกคนที่เคยไปดูครั้งก่อนก็จะได้ยินเสียงใหม่ๆของออร์เคสตราได้ยินแบบ ตัวโน้ตใหม่ๆที่จะมาอยู่กับเพลง Body Slam ครับ เล่นที่เนี่ยครับที่ฮอลล์ที่ One Bangkok เนี่ยครับ4 5 6 เมษายนครับ ครับ
พี่ตูนก็จะบินไปบินมาแบบ
เป็นแบบนี้มาสัก2 ปีแล้วเนาะหลังจากที่เริ่มทำงานกันได้เนาะก็บินไปบินมาหลังจากที่ส่งทะเลเข้าโรงเรียนก็แบบเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะไปอยู่กับเขา ในทุกๆทุกๆวันเลยถ้าทำได้
แต่ happy ใช่ไหม
happy มากมีความสุขมากเลยครับ